ไผอยากเฮ็ดกับข้าวเก่งไผอยากเฮ็ดกับข้าวแซ่บ เข้าไปติดตามรับชมแซ่บอีสานบ้านเฮาครัวยายจิ๋มทาง YouTube เด้อค่ะพี่น้อง พี่น้องก็สิได้เฮ็ดกับข้าวแซ่บ ยายจิ๋มสิหมกปลาดุกค่ะพี่น้องหมกเป็นโตเลยค่ะ เครื่องที่สิใส่ค่ะพี่น้องนะคะเครื่องที่สิใส่กับผักค่ะพี่น้องค่ะ หั่นตะไคร้ฮากผักชีตำค่ะ แล้วก็ยังสิตามด้วยหอมแดงกับบักพริกค่ะ ยายจิ๋มตำแล้วล่ะค่ะพี่น้องขวดใส่หม้อแล้วเราก็สิมาปรุงกันค่ะ เครื่องปรุงก็บ่มีหยังหลายค่ะพี่น้อง มีปลาแดกมีชูรส มีคะนอส่ำนี่ล่ะค่ะ ตั้งไฟค่ะพี่น้อง ใส่ลูกโดด ลงไปสองหน่วยพี่น้องค่ะ หั่นผักชีต้นหอมไว้ถ้าใส่หม้อค่ะ มาเบิ่งผักกาดหิ่นสิสิกินกับพี่น้องสามกำสิบบาทเบิ่งแหน่มาโพดมาเหลือแท้ คือคักผักอะนะ อ่าปลาสุกแล้วค่ะพี่น้องยายจิ๋มก็สิใส่ผักชีต้นหอม ใบบักกูด แล้วก็ผักอีตู่ลงไปค่ะพี่น้องค่ะ อ่ะแล้วล่ะค่ะ อูปลาหรือว่าหมกปลายายจิ๋มค่ะพี่น้องมากินแซ่บๆนำกันเด้อค่ะพี่น้องสู่ผู้สู่คนค่ะ สวัสดีค่ะแซ่บอีสานบ้านเฮามาแล้วพี่น้องครัวยายจิ๋ม มื้อนี้ยายจิ๋มหมกปลาอูปลาแต่ว่าหัง ปลาดุกพี่น้องเป็นโตเลยค่ะ <laughs> ผักเมียด ผักเมียดพี่น้องทนทนยายจิ๋มเอามาตั้งแต่อีสานเนี่ยได้สองอาทิตย์แล้วเอาห่อไอ้ ไอ้ ใบตองค่ะพี่น้องคะเอาห่อใบตองแล้วก็ใส่ถุงใส่ตู้เย็นมึงนี่ยังดีๆอยู่ นั่นน่ะ ยังมีไม้อยู่โอ้ดีค่ะ ทั้งนี้เป็นผักกาดหินค่ะพี่น้องค่ะกับบักทั่ว มา มาแซ่บๆแม่ยายจิ๋ม เสียงก็อาจสิบ่ค่อยอันนั้นปานใดเด้อพี่น้องยายจิ๋มเป็นหวัด อาจสิเสียงเซ็กซี่เนี่ยจักหน่อย <laughs> ยายจิ๋มกินกับข้าวเจ้าค่ะพี่น้องค่ะ กินข้าวเหนียวไรก็บ่ไหว เบาหวานขึ้น น้ำตาลขึ้นพี่น้อง อืม ผักเมียนอ่ะ ผักกาดหิน ตามกำสิบบาทพี่น้อง อยู่ทั้งเหนือผักถือเถอะ เนาะ เหมือนรุ่นยายจิ๋มสิมา ซื้อกบมาป่นอยู่พี่น้องเนี่ย ป่นแห้งกินข้าวผักเมียนเนี่ยโอ้เขาว่ากันคัก กระเทียม แซ่บครับพี่น้อง เพิ่งเป็นหวัด <laughs> อ่ะ มื้อนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก็ได้ค่ะพี่น้องคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแซ่บอีสานบ้านเฮาครัวยายจิ๋มเป็นกำลังใจให้ยายจิ๋มนำเด้อค่ะพี่น้องดีมีแห้งสุผู้สุขคนค่ะ สวัสดีค่ะ ร่ำรวยเด้อพี่น้องเด้อ